วันนี้เจอกับผมอีกแล้ว วันนี้จะมาเล่น The Intruder EP3 ครับ เป็นแมปโรงแรม เป็นแมปที่สำหรับมือใหม่เล่นได้ครับ แต่อย่างน้อย2คน เพราะว่าคนหนึ่งดูกล้องวงจรปิดอีกคนหนึ่งดูเป็นคนปิดประตูครับ ต้องปิดให้พอดีนะครับ ปิดแบบ ตอนที่มันมาพอดีครับ นี่นะ
และตัวที่อันตรายที่สุดก็คือไอตัวพ่วงสามโคตรกวน
แมปนี้นะครับ ไปเลยครับ ในวันนี้
เท้ามากเลยครับ มาดินดินดุนรีบแล้วรีบแล้ว สลับลับ
อุ๊ย โหมดง่ายครับ ง่าย
แต่หมดบ้านนี่ยังเป็นภาษาไทยบ้านเราเหมือนเดิมวะ
ของผมเป็นภาษาไทย ของเพื่อนเป็นภาษาจีนครับ นี่แหละ รุ่นจีน ก็ภาษาจีนนี่แหละ
ครับ จริง
เข้าถึงห้องพนักงานเท่านั้นครับ
วันนี้ไม่มีกุญแจวะ
วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่า
วันนี้
ผมขี้เกียจพูดครับ
มีแต่ช็อตน่าเบื่อนั้น เงียบเลยแล้วกัน แล้วค่อยตัดออก
นี่นะครับ ก็คือห้องโปรไฟล์มันนะ ไปย้อนดูได้นะครับ ของห้องที่ 26 นะครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอกุญแจเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ นี่ไงกุญแจ ห้องที่ 26 กุญแจ 2 สีทองครับ เฮ้ย สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดกินหัว
ที่ห้องแรกก่อนไหม
แมปนี้ผลดีก็คือ ถ้าเราตายเราจะเกิดใหม่ได้กี่ครั้งก็ได้ครับ
ก็คือดีมาก และที่ถ้าเราเปิดประตูแล้วมัน ปิดก็คือเพื่อนแกล้งเรา
นะครับ ผมเห็นแต่กุญแจเดียวก็คือกุญแจทองนะครับ ให้เพื่อนผมไปหาคนเดียวให้ก่อนนะ กุญแจอีกอันหนึ่งนะครับ ผมจะยืนแบบเออนะครับ
นี่ไงเจอแล้ว
ยืน เพื่อนผมกำลังหากุญแจนะครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย เจอแล้วว่ะ เพื่อนผมเจอว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เปิดประตูสิครับ รออะไรอ่ะ
แล้วก็ใช้กุญแจที่สอง
กุญแจ2 เปิดดิครับ รออะไรอ่ะ
แล้วเราก็จะหยิบไปขึ้นมา
นี่ครับ นี่คือแฟ้ม
ไป
แมปนี้ยากตรงที่มันมีภารกิจตรงนี้ครับ นี่นะ
เราหยิบไปขึ้นมาแล้วก็ตี
นี่ครับ ได้แล้ว ต่อไปขึ้นลิฟต์ครับ
ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะ
อาจจะไม่นะครับ เพราะว่า เสียงผมอาจจะน้อยอยู่นะ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ไปที่ลิฟต์ไปที่ลิฟต์
ขึ้นลิฟต์สินี่ไง นี่ครับ อันนี้ตอนขึ้นลิฟต์นะครับ แบบนี้
แล้วก็
ทวนอีกทีนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะลิขสิทธิ์เกินไป
ช่อง
นะครับ
อันนี้มีน้ำแดงด้วย
โอ้อร่อยเลย <laughs> นี่ครับก็คือห้องที่เราจะมาในวันนี้นะครับ ปิดสวิตช์ อันนี้ก็คือผมไปดูกล้องก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้อันนี้ก็คือประตูที่เราจะปิดถ้าเรากดปุ่มสีเขียวตรงเนี้ย ก็คือมันจะปิดให้เองนะครับตอนที่สัตว์ประหลาดมานะ ทางขวาทางนี้คือกล้องไหนนะ
เดี๋ยวผมจะปิดให้ดู
ปิดทำไม
ปิดก่อนไม่มีอะไรหรอก
อันนี้คือกล้องไหนอะกล้องที่เองปิดเมื่อกี้
ก็มันจะมีกล้อง4กับกล้อง3ครับ
กล้องสี่ก็คือทางซ้ายใช่ปะ
ใช่กล้อง
กล้องอุ้ยกล้อง7เลยครับกล้อง9คืออะไรอะ
กล้องที่ ก็คือตอน
กล้อง 8กับ กล้องไหนวะ
เฮ้ยกล้อง3กล้อง3
ไปปิดดิ
เฮ้ยฟังคำสั่ง
ปิดพอดีครับ
ดูว่าจะไปไหมเตรียมตัวลุ้นครับ
ถ้ามันไม่ได้เนี่ยผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ได้
Yes
ครับ โห มาทีเดียวตัวผมก็อุ้ยกล้อง5ครับกล้อง5คอยาวเลยครับ กล้อง 5 กับ
โอ้ มันบิดคอตัวเองอ่ะ
ใช่ครับมันเป็นตัวสัตว์ประหลาดหาอะไรไม่รู้ครับ
ตัวเดียวกันกับกล้อง3ครับ
อุ้ย
เฮ้ยมันมากล้อง3ในกล้อง4กล้อง4กล้อง4รอเล่น มากล้อง4เตรียมตัวดิ
ปีพอดี จะมีโรงอาหารอยู่นะ
สองตัวแรกหมูหมู
อยู่กล้องไหนอุ้ยกล้องหนึ่งครับ กล้องหนึ่งเลยนะ
กล้องหนึ่งมันจะยืนคู่กันตอนแรกอ่ะ
แบบนี้จอมันเบลอในบางช่วงครับอาจจะตัดต่อเยอะนะครับ
แล้วเราก็จะตัดต่อฉากตัวเอกพูด
อุ้ย อุ้ยกล้องหนึ่งครับกล้องหนึ่งกับกล้องสองนะตอนนี้
กับกล้องสอง
ไอตัวคอยาว กับ ไอตัวนี้นะครับ อุ้ย
หา
อุ้ย
พูดหา
ดีครับ
ยาว
กล้องแปดเยอะเลย กล้องหกกับกล้องแปดครับดูกล้องแปดครับโคตรเท่ครับ เชื่อ เฮ้ย เฮ้ย กล้อง7กล้อง3จะมาก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยกล้องสามกล้องสาม
สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์เหลี่ยม
ได้ไหมวะลุ้น
ผมลุ้นอยู่นะครับผมไม่กล้ามองเลย
ลุ้นลุ้น ลุ้น
เฮ้ยได้ นี่ครับ ตอนนี้พลังงานถ้าเต็มตรงนี้ เราจะสำเร็จในการดูกล้องครับ ตอนนี้อยู่กล้องจิตครับไอตัว speedrun นะ
พี่มันมากล้องสี่ออกก่อนออกก่อน
อุ๊ย
ฟังคำสั่ง ปิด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 
ปิดแล้วโห ผมว่าน่าจะพอดีนะครับ
ถ้าไม่พอดี
อุ้ยกล้องเก้าครับกล้องเก้ากล้องเก้า
ถ้าไม่พอดีครับผมจะเอาไข่สองข้างออกนี่ไง
กล้องเก้าครับมีกล้องเก้าไปดู น่ะ ตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นตัวท่อมันคือตัวท่อที่พวกเราเคยเล่นในเลโก้อะ
แล้วมันจะฆ่าเราเหรอ
ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงท่อก็ให้ปิดไฟแล้วก็ยิง
เอ็งไปปิดไฟให้ได้ไหมล่ะ
เฮ้ยเอาดีๆ
อุ้ยมันอยู่กล้องเก้าอุ้ยเชี่ยจอเยอะด้วย
คอย นายฝากดูกล้องเก้าให้ด้วยนะ
เชี่ยกล้องเก้าโอ้ยคนดูกล้องเก้าดิ
ถ้าเกิดว่ามัน ก็เสียง เพิ่มเสียง
กูเพิ่มเสียงแล้ว
เกือบ
อุ้ย เฮ้ย
ใครวะ
<laughs> จอห์นนี่โอเว
เฮ้ยมันนี่มันตัวละครเดียวกันกับหมวดซาตานไม่ใช่เหรอ
จอห์นนี่โอเว จอห์นนี่โอเว
กล้องเก้า
รู้จักไหมครับนักเตะจอห์นนี่โอเวใครไม่
จอนี่
100%
เอาชนะแล้วเหรอ
100% นะ
ฮะ
100%
จอนี่โอเว
จอห์นนี่โอเว ใช่ปะเฮ้ยประตูเปิด
ฉากนี้ครับ
รู้จักนักเตะจอห์นนี่โอเวไหมครับน่าจะไม่รู้จักนะ
แป๊บนึงฉากนี้จะน่ากลัวมากเลยครับ
ใช่ครับ
นั้นเต้ฝากดูข้างหลังให้หน่อยนะ
ข้างหลัง
ฝากดูข้างหลังในกำแพงล่องหนน่ะ
อุ๊ย
ข้างหลังดูข้างหลัง
ดูข้าง
ข้างหลังจะดูข้างหน้าดูข้างหลัง
หลังนี่เหรอ
ใช่ข้างหลัง
ดูอยู่
คอยดูนะ
ตัวอะไรอ่ะ มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทำอะไร เออ
เยียบ
เราโดนยิงหรือว่ามันโดนยิงวะ
ไม่ตายครับ แต่กูถามนะ
มา
มาครับตอนนี้ลิฟต์เรา ใกล้สู่ กับทางออกแบบ
-1
มันจะมีตัวอะไรไม่ดูครับอยู่ในชั้นใต้ดินนะ หันหลังทำไมอ่ะ
กลัวผู้หญิง
เฮ้ย อ๋อ
ผู้หญิง หน้าสระอำแตก
เปิดทางออกเรียบร้อยครับกลับแล้วครับ
จบ
ผมมีฉากลับอยู่นะครับทุกคนเห็นกันใช่ไหมครับเมื่อกี้ <laughs> นั่นเลยนะ
งั้นเราก็
เดี๋ยวอย่าลืมไปจำนักเตะจอห์นนี่แวร์ครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ
สำหรับ EP 3 The Intruder ครับแล้วเจอกัน EP 4 ครับ
สวัสดีครับ
Goodbye ครับ